วันนี้ก็จะขอนำทุกคนมาดูการเปลี่ยนสายยาง ท่อน้ำนะครับ เป็นท่อน้ำเข้าถังชักโครกนะครับ ซึ่งสายเก่าก็เกิดการชำรุดนะครับ เนื่องจากอายุการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานก็ใช้งานมานานแล้วนะครับ ก็เสื่อมสภาพไปตามเวลานะครับ
ทำงานทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่พอจะกิน ชีวิตหากยังไม่สิ้น ก็ดิ้นต่อสู้กันไป เพื่อให้ถึงเป้าหมาย เส้นชัยสู่ความสำเร็จ
นี่ครับ ก็ต้องใช้ประแจนะครับ ไขน็อต
ชอบคิดสร้างสรรค์
เพื่อที่จะถอด สายยางอันเก่า
ใฝ่ฝันอยากมีรายได้
ที่ติดอยู่กับถังชักโครกนะครับ
ชอบออกกำลังกาย
ถอดสายยางอันเก่าออกก่อนนะครับ
ชอบกีฬาและอารมณ์ศิลป์ ทำงานทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่พอจะกิน ชีวิตหากยังไม่สิ้น
บางอย่างเราก็ไม่ต้องไป
ก็ดิ้นต่อสู้กันไป
ถึงมือช่างนะครับ
เพื่อให้ถึงเป้าหมาย
ถ้าเราทำ เองได้นะครับ
เส้นชัยสู่ความสำเร็
เราก็ทำ ด้วยตัวเอง
จ
เหมือนกับการเปลี่ยนสายยาง
เส้นชัยสู่ความ
ท่อน้ำเข้าทางชักโครกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ทำเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ นี่นะครับสายเก่าถอดออกมาแล้วนะครับ
ชอบคิดสร้างสรรค์ใฝ่ฝันอยากมีรายได้ ชอบออกกำลังกาย
แล้วก็
ชอบกีฬาและอารมณ์
ซื้อ สายอันใหม่นะครับ
ทำงานทุกอย่าง
นี่เป็นสายยางอันใหม่นะครับ เพื่อที่จะทำมา
แต่ก็ยังไม่พอจะกิน
นี่ครับต่อเข้า
ชีวิตหากยังไม่สิ้น
กับทางชักโครกนะครับ
ก็ดิ้นต่อสู้กันไปเพื่อให้ถึงเป้าหมาย
ก็ใช้ ประแจเลื่อนนะครับหมุนน็อต
เส้นชัยสู่ความสำ
ล็อก ให้แน่นนะครับ
เร็จ
ก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ให้ตึงๆก็พอนะครับ ต่อเข้ากับตัวที่อยู่ด้านบนก่อนนะครับ
เส้นชัยสู่ความสำเร็จชอบคิดสร้างสรรค์ ใฝ่ฝันอยากมีรายได้ ชอบออกกำลังกาย ชอบกีฬาและอารมณ์ศิลป์ ชอบคิดสร้างสรรค์
เสร็จแล้วก็มาสวมต่อเข้ากับ
ใฝ่ฝันอยากมีรายได้
ตัวล่างนะครับของท่อ
ชอบออกกำลังกาย
หมุนนะครับ
ชอบกีฬาและอารมณ์ศิลป์ ชอบคิดสร้างสรรค์
ใช้มือหมุนนะครับ แล้วก็
ใฝ่ฝันอยากมีรายได้
ใช้ ประแจเลื่อนหมุนอีกทีนะครับ เพื่อ
ชอบออกกำลังกาย
ให้เกิดความแน่นนะครับ
ชอบกีฬาและอารมณ์ศิลป์
ก็ไม่ต้องแน่นมากนะเอาพอตึงๆมือก็พอนะครับ
ชอบคิดสร้างสรรค์ ใฝ่ฝันอยากมีรายได้ ชอบออกกำลังกาย
นี่ครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเรา
ชอบกีฬาและอารมณ์ศิลป์
ทำเองนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
ชอบคิดสร้างสรรค์